อะไร อะไร สุดยอดไปเลย อะไร โอ้ yes fucking yes วันนี้แต่งตัวดีหน่อย คือเวลากูใส่สูทอะกูไม่รู้สึกเหมือนกับว่ากูเป็นผู้ดีหรือว่าเป็นคนแบบไฮโซเป็นคนเท่หรือว่าใส่แล้วดูเท่นะ คือแต่งตัวดีให้เขาหน่อยให้มันเข้ากับคอนเซปต์ที่สปอนเซอร์เขาต้องการหน่อย เอาเลยครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Free Fire นะครับ คุณผู้ชมดูเพชรในเกมของผมก่อน มันเยอะมาก ใช่ วันนี้เราจะเอาเพชรมาถลุงกันในเกม Free Fire ครับ เราจะเอามาสุ่มเอาของเทพในเกม Free Fire ดูซิว่าเพชรขนาดนี้มันจะได้ของเทพที่เราต้องการในเกม Free Fire หรือเปล่า แต่ก่อนอื่นครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงตัดเข้าโฆษณาโดยไม่สนใจคนดู ตอนนี้ครับโลกมันทันสมัยขึ้นแล้ว คุณโหลดแอป True Money Wallet มาติดมือถือเท่านั้น คุณก็สามารถเติมเงินเกมได้แล้ว เขามีแคมเปญผูกบัญชี True Money Wallet กับ Google Pay ใครที่ไม่เคยโหลดแอป True Money Wallet เลย ไปโหลดมาเลยครับ เพราะตอนนี้ถ้าโหลดมาแล้วลิงก์บัญชี Google Pay จะได้เงิน สามสิบห้า บาทฟรีๆ ส่วนใครที่เคยลงแอปไปแล้วก่อนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ จะได้เงิน สิบ บาทฟรีๆ ลุ้นรับเงินคืนสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อจ่ายเงินครั้งแรกสำหรับมือถือระบบ Android เท่านั้นนะครับผม วิธีได้เงินก็ง่ายมากครับ มีโอกาสได้ถึง สอง ขั้นเลยทีเดียว ขั้นแรกแค่ผูกบัญชีก็รับเงินตรงเข้ากระเป๋า True Money Wallet ได้เลย จะได้เงิน สามสิบห้า บาทฟรีๆ ขั้นต่อมาหลังจากที่ผูกบัญชีแล้วเราก็แค่ไปซื้อไอเทมในเกมหรือใช้จ่ายใดๆก็ได้ผ่าน Google Pay และจ่ายผ่านบัญชีที่เราผูกไว้เพื่อรับเงินคืน มาครับ มาเล่นกิจกรรมรับเงินคืนสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันต่อเลย ขั้นแรกนะครับ ให้กดไปที่กิจกรรม รับเงินคืนสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเข้าไปที่เมนูหลัก เมื่อเข้ามาแล้วกดรับเงินฟรี สามสิบห้า บาท จากกิจกรรมลิงก์บัญชี Google Pay ก่อนเลย จากนั้นกลับมาที่หน้าเมนู แล้วกดกิจกรรมเล่นตีไก่ เงินคืนสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันต่อ จุดนี้เราจะได้เลือกตีไก่ ซึ่งหลังจากตีไก่แล้วจะได้เงินคืนมาจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับโชคของเราแล้วนะฮะ นี่ไง ได้คืนมา สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เงินคืนมา สามสิบห้า บาท ถือว่ายังดี ยังไงก็อย่าลืมโหลดแอป True Money Wallet เข้ามาใช้กันนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่โชคดี ดวงดีแล้วก็ งานนี้ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีโอกาสได้เงินคืนทั้งหมดเลยนะ จะบอกใคร ใครที่ยังไม่เคยลงแอปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ถึงเวลาที่คุณจะผูกบัญชีใช้ True Money Wallet เข้ากับ Google Pay และเติมเงินง่ายมาก สายเกมเมอร์หรือคนที่ชอบซื้อแอปเติมเกมเนี่ยห้ามพลาดนะครับ และก็ที่สำคัญครับ อย่าแอบขโมยเงินแม่มาเติมนะฮะ ไม่ดีครับผม ดูดิว่าเพชรจำนวนเท่านี้ จะได้ของเทพในเกม Free Fire หรือเปล่า มาเริ่มก่อนเลย เดี๋ยวขอสุ่มแบบ หกสิบ ก่อนแล้วกัน รอลุ้นกันก่อนว่า หกสิบ ปั๊บนี้จะได้อะไร ถ้าสมมุติว่าสุ่มปั๊บได้ของเทพเลยคือปิดคลิปเลยนะ <laughs> มา เริ่มสุ่ม ครับ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วลุ้นมากลุ้นมาก อ่ามามีอะไร ตั๋วสัมภาระเครื่องตรวจจับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอามาทำไมล่ะ โอ้สุ่มใหม่สุ่มใหม่ ผมจะเอาไปตรวจสัมภาระอะไรล่ะคุณ เออ มา อะไรเนี่ยบลูบลูอะไรกางเกงในเหรอ เอามาทำไมใส่ไม่ได้เออ ผู้ชายบ้าหรือเปล่า สุ่มมาอีก คนจริง ตั๋วบุฟเฟ่ตาล่าสังหารกูไม่อยากกินบุฟเฟ่ diet อยู่มา นี่สามครั้งแล้วนะสามครั้งแล้วนะ มาได้อะไร แผนที่สมบัติไม่เอาจะมาทำไมแผนที่สมบัติมาสุ่มมาอีกผมว่ามันต้องได้บ้างแหละอะ Baby Dragon เออก็ยังดี Baby Dragon มา มา เราต้องค่อยๆลุ้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดทีนึงรวดเดียวสิบครั้งเลยฮะอะไรครับเนี่ยอ่าบูบิสลุยขึ้นมีซิกแพคสามวันฮะอือหือ ไม่อยากได้สามวันฮะอยากได้ถาวรครับผมเนี่ยที่ผมอยากได้คือผมอยากได้ชุดนี้นะเราต้องสุ่ม มา มาอีกน้อง จนกว่าจะได้ เครื่องตรวจจับมึงเอามาให้กูเลยนักหนานี่เครื่องตรวจจับ มา กางเกงกางเกงมาสามวันยังไม่ได้ของถาวรเลยครับเอาแล้วเอาแล้วมาคูปองลดราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยืนยันที่จะหมุนหมุนเรื่อยๆเอาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยให้มันต้องได้ของเทพเกินไป กองไฟ เอามาทำอะไรเหรอ ชุดชั้นในมึงจะเอาอะไรมาให้กูใส่เออกูเป็นผู้ชาย กางเกงซ้ำอีกแล้วอือ นี่มันมันยากอยู่นะผมว่าจริงๆกว่าจะสุ่มได้ของเทพที่เราต้องการนี่มันก็ยากพอสมควรนะ แล้วอ่ะพอได้มามันก็ได้แค่สามวันอย่างเงี้ยอันนี้คือเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ก็ยังดีนี่สุ่มมารู้สึกว่าได้อันที่ชอบก็คือ Baby Dragon นะ ทรงหางม้า หางม้าเลยเหรอ เห็นละชุดชั้นในอีกแล้ว มา ดอกไม้ไฟหญิงส่วนใหญ่ได้แค่สามวันครับถาวรยังไม่ค่อยได้เลยนะยังไม่ได้ตัวถาวรเลย เศษอะไรเนี่ยความทรงจำอ่ะมา เราสุ่มไปหลายรอบมากนะสุ่มมาหลายครั้งด้วยตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> มา ดอกไม้ไฟหญิงซ้ำกันเหลือเกินเอาเพิ่มโก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กองไฟอีกแล้วเงี้ยกูเป็นหลวงปู่เข็มหรือไงเนี่ย เครื่องตรวจจับอีกแล้ว อะไรเนี่ยดอกไม้ไฟ ของที่มันซ้ำวนไปวนมานี่มันเหมือนมึงสุ่มเอาอันเก่าไว้กูเลยรองเท้าเนี่ยมึงให้กูเยอะมากเลยเนี่ยกูเอาไปแจกคนทั้งหมู่บ้านเลยแล้วเนี่ย กางเกงในอีกโอ้โหพี่น้อง นี่เราจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย เสื้อแมงป่องดำเออก็เออก็ยังดีก็ยังดีได้เสื้อแมงป่องดำ กางเกงบูบีทะเลอีกแล้วครับ ไปเรื่อยๆบูบีทะเลเอาไปเรื่อยๆ อ้าวคูปองลดราคาไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องบอกแล้วเดี๋ยวพี่จิ้มเราเลยดีกว่าอ่ะคูปองลดราคาซื้อมาหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆอ่ะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอา ใครนับได้ไหมครับว่าผมสุ่มไปกี่รอบถ้าเกิดว่าใครนับได้นี่ถือว่าเก่งมากครับว่าผมกดรัวๆเลยครับตอนนี้ มา ไปอีก มา แผนที่สมบัติมาคูปองลดราคาอ่ะแผนที่สมบัติกูวนเวียนอยู่แถวนี้แหละแผนที่สมบัติกับคูปองลดราคาแล้วก็มาดอกไม้ไฟเนี่ยเอา บ้านกูเสื้อผ้าเต็มหมดแล้วตอนนี้เครื่องตรวจจับอีกอ่ะ ให้ตายเถอะ ชิ้นส่วนความทรงจำเครื่องตรวจจับครับอะไรอีกชิ้นส่วนความทรงจำอ่ะเพิ่มโกอ่ะต่อไปผมเดาเล่นเลยอ่ะมันต้องออกเครื่องตรวจจับไม่ก็ดอกไม้ไฟหญิงอ่ะเล่นกับผมไหม เล่นกับผมไหม อ้าวแม่งวนมาบูบีดลุยขึ้น อ่ะเครื่องตรวจจับบูบีดบูบูบีดลุยขึ้นแล้วเครื่องตรวจจับมา อะไรอะไรสุดยอดไปเลยอะไรโอ้ yes fucking yes โอ้ yeah โอ้โหกว่ากูจะได้โอ้โห โอ้โหกว่าจะได้ โอ้ยาก ยากเหมือนกันโอ้ คุณได้รับรางวัลใหญ่โอ้โหกว่าจะได้ครับคุณผู้ชม โอ้โห ยัดแค่กว่าจะได้โอ้โห โหหมดไปเยอะนะ เฮ้ยกว่าจะได้โอ้ หมดไปเยอะตอนแรกมันมีประมาณเท่าไหร่มันมีประมาณห้าร้อยบ้างเหลืออยู่สามร้อยอ่ะเออกว่าจะได้เป็นไงเออเอาว่ะโอเคครับถ้าอยากเติมเกมนะฮะ
เติมไปเท่าไหร่ เติมไปเท่าไหร่บอกมา
ฮะ
เติมไปเท่าไหร่
เป็นงานลูกค้า งานค้าถ้าอยากเติมเกมแบบคุ้มนะครับเติมที่ True Money Wallet สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดี
มานี่เลย
สวัสดีครับ